สวัสดีเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวปีศาจแดงกันต่อนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากคว้าชัยมีโอกาสขึ้นไปรั้งอันดับที่ ห้า โดยเตรียมส่งอันโตนี่ประจำการและมาคัส แรชฟอร์ดลงเป็นตัวจริงเกมเปิดโรงละครแห่งความฝันต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ยูไนเต็ดชนะได้ถึง ห้า จาก เจ็ด เกมรวมทุกรายการหลังเปิดบ้านเอาชนะเชอริฟ สามประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม อี นัดล่าสุดความพร้อมในเกมนี้อีริกเทนฮากผู้จัดการทีมยังคงไม่สามารถใช้งานราฟาเอลวารานองโตนี่มาซิยาวที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนส่วนการจัดทัพคาดว่าเอริกเทนฮากจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่มาคัส แรชฟอร์ดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับมีอันโตนี่ บรูโน่ เฟร์นันเดสและเจดอนซานโชปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลังเป็นเหตุให้คริสเตียโนโรนัลโดน่าจะต้องรอโอกาสที่ซุ่มมานั่งสำรองอีกครั้งในขณะที่แดนกลางเป็นหน้าที่ของคาซิเมโรและเฟรดคอยเดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานลิซานโดมาร์ติเนสและวิกตอร์ดินเลฟส่วนผู้รักษาประตู ดี เค แอล เฝ้าเสาเหมือนเดิมงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย